สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับผมมื้อนี้ก็บ่าวโชคนะครับ มาพ้อพี่ๆน้องๆช่วงเช้านะครับ พี่น้องครับ ก็มื้อนี้ก็มาตัดไม้ไผ่ครับมาตัดไม้ไผ่ไปใช้ประโยชน์นะครับ ก็พอดีมาเห็นไผ่นะครับ ที่ก่อก็มี ไผ่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่เกิดรากอากาศนะครับ ผมก็เลยว่าจะเอาไปชำไว้นะครับ หรือว่าจะเอาไปปลูกเองหรือว่าขายก็ได้นะครับ ก็เลยว่าดีกว่าตัดถิ่มนะครับ พี่น้องก็เลยจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ มาตัดกิ่งที่มีรากอากาศแล้วก็เอาไปชำไว้นะครับก็ติดตามรับชมเลยครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับพี่น้องก็เดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ ช่วงตรงนี้ก็จะเป็นน้ำท่วมนะครับ พี่น้อง ตรงนี้ก็น้ำจะท่วมเนาะครับเนาะ ครับโอ้โหโอ้พี่น้องเลยงานเข่านะครับ น้ำเต็มเกือบเลย ตกลมนะครับ นี่ครับพี่น้อง ไผ่ก็จะมีรากอากาศแบบนี้นะครับ พี่น้อง ครับเป็นไผ่ที่นี่ครับ ถ้าเพิ่นตัดไว้แบบนี้นะครับ หรือว่ามีการหักเอายอดเอานอนะครับ หักเอานอไปกินนะครับ พี่น้อง เพิ่นก็จะเกิดแหนงขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมี นะครับพี่น้องก็จะมีรากอากาศแบบนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผมก็จะตัดเอาตรงนี้แหละครับ พี่น้อง ตัดเอาไปชำไว้นะครับ ชำก็สามารถปลูกได้ต่อนะครับ ก็เสียดายครับไผ่มีแต่นอใหญ่ๆนะครับ พี่น้องก็เอาไว้เป็นพันธุ์หรือว่า ชำไว้ขายก็ได้ครับพี่น้องก็ เดี๋ยวผมก็จะตัดเลยเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับบ่มีที่ ตั้งกล้องเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับก็ตัดเลยครับพี่น้อง กล้องอาจจะบ่ <coughs> ชัดเจนมาได้นะครับ พี่น้อง แต่ว่าก็จะประมาณนี้แหละ ตกหลุมครับโอ้ตกล้อรถ เกือบเปียกเบิดแล้วครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่ก็อีกกิ่งหนึ่งครับผม ก็น่าจะได้นะครับ ไผ่พอท่านได้แก่ครับ พอดีพอดี ครับนี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ก็จะน่าจะได้สักประมาณสัก10นะครับพี่น้อง ครับ อย่าทิ่มเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ หาเอาทิ่มครับ ครับแบบนี้นี่หาเอาทิ่มเลยครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆ ครับก็จะตัดสัก1 2 3เอาไป3ขอเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับห้ามทิ้งนะครับพี่น้อง เจอรากอากาศแบบนี้ห้ามทิ่มเด้อพี่น้องเด้อ ครับสวยๆครับ ครับมาตัดไม้ไผ่มื้อนี้ก็ได้ประโยชน์อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับมาตัดไม้ไผ่มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพี่น้องได้ไผ่ไปช่ำนะครับ11ท่อนนะครับพี่น้อง11ต้น11กิ่ง ก็ติดตามรับชมเลยครับการช่ำจะเป็นจังไดนะครับก็บ่ยากหรอกครับพี่น้องก็ใส่ดินแล้วก็ ใส่ไปในถุงดำแล้วครับพี่น้องรดน้ำก็ กันโอเคแล้วครับพี่น้อง ติดง่ายนะครับ เพื่อง่ายในการเดินทาง เช้านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มาตัดไม้ไผ่ไปใส่ก็ พอดีเนี่ยมเห็นนะครับพี่น้อง ก็ดีกว่าตัดกิ่มครับ นี่ครับพี่น้อง ถ้าเจอแบบนี้ห้ามทิ่มเด้อครับเด้อพี่น้องเอาไปช่ำไปโหลดครับ ครับผม ครับก็ติดตามรับชมการช่ำได้เลยนะครับพี่น้องก็จะกลับแล้วครับ จะกลับแล้ว กลับบ้านครับพี่น้อง เอาไปช่ำครับ ครับพี่น้องครับก็ ทำการเอาลงถุงนะครับพี่น้อง แดดกำลังดีครับพี่น้อง2 โมงกว่าตอนเช้า ครับเมื่อกี้ก็ไปเอามาเพิ่มอีกนะครับพี่น้องเป็นทั้งหมด17กิ่งครับ ครับผมก็ไปตัดให้ขนาดพอดีพอดีนะครับพี่น้องก็ บ่ยาวเกินไปนะครับ ไม่สั้นไม่ยาวเกินไป ให้มีขอให้เพิ่นเกิดได้นะครับ ผมก็จะตัดลงหน่อยนึง ตัดออกหน่อยนึงครับ ยาวหลายก็ คือการขนส่งก็ยากนะครับพี่น้อง เอาพอดีพอดีครับ กดแน่นๆครับพี่น้อง ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง หนึ่งต้น ตัดออกก็เฮ็ดง่ายครับ ต้นที่สอง สองต้นครับ สามต้นครับผม โอเคครับผม จะประมาณนี้ครับในการชำเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องครับในมื้อนี้ก็บ่าวโชคนะครับก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับที่ ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ นี่แหละครับ ปักชำ ไผ่กิมซุงไว้นะครับ ก็เอาไว้ปลูกเองก็ได้นะครับหรือว่าจะขายก็ได้นะครับพี่น้องก็ดีกว่าเฮาตัดถิ่มเนาะครับเนาะ ครับก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแฮงสุขสบายดีกันทุกคนครับผม ปลอดภัยจากโรคภัยทั้งเบิดครับผมสวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เด้อครับเด้อพี่น้อง ก็ทั้งเบิด16ต้นครับไผ่กิมซุง ดีกว่าเอาถิ่มครับเอามาชำไว้ครับผม